สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ FC ที่รักครับ เห็นอยู่ตรงหน้าท่านทั้งหลายก็เป็น เถาของฟักข้าวครับ อันนี้ก็เป็นรุ่น2นะครับนะฮะ ปกคลุมทั่วเต็นท์บริเวณที่วางของของแอดวีบเลยฮะยาวกันเลย8 เมตรได้ประมาณ แต่บริเวณนี้ยังไม่เห็นลูกเลยนะครับนะฮะยังไม่เห็นลูก ก็ยาวมา นี่สุดๆแล้วฮะ วกไปตรงบริเวณหน้าโรงครัวนะครับ ส่วนนี้ก็จะแผ่ภูมิไปอีกนิดนึงฮะขึ้นบนหลังคาโรงครัวหน่อยนึง ครับ ก็จะเจอกลุ่มของฟักข้าวนะฮะ กลุ่มนี้มีประมาณ5 ลูกได้ครับ บางส่วนก็ยังเหลืองๆอยู่นะครับนะฮะ เหลืองปนเขียวครับนะฮะ1 ลูกละ ซ่อนอยู่นู่นฮะซ่อนอยู่ข้างในเลย นี่ก็อีกลูกนะฮะเหลืองปนเขียว <coughs> นอกนั้นก็จะสีเขียวนะฮะ นี่คือผลยังอ่อนอยู่นะครับ ครับนี่ก็สีเขียว ผลยังอ่อนอยู่นะครับ ถัดไปกลุ่มนึงฮะนี่ก็เขียวเหมือนกันอีก2 ลูก ก็พวกนี้ยังทานไม่ได้นะครับ ครับนี่ก็ยังเขียวอยู่ฮะยังทานไม่ได้ครับลูกยังเล็กอยู่นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปวนหากันนะครับ สำหรับลูกที่จะมาทำเมนู น้ำฟักข้าวทานกันครับนะฮะ สำหรับตอนนี้แอดวีก็ไล่มา ดูตรงแถวบริเวณข้างบ้านนะฮะ เจอแล้วครับ1 ลูกครับแต่ลูกนี้ยังไม่ สามารถที่จะมาทำน้ำฟักได้นะฮะ หน้าต้องแดงประมาณนี้ครับหรือออกส้มหน่อย อันนี้สามารถที่จะทำได้แล้วหนึ่งลูกแล้วฮะ แต่นี่ยังครับนี่ยังต้องรออีก ก็จัดเป็นรุ่น2ก็แล้วกันฮะ ถ้าจะทำเนาะเจอ2ลูกแล้ว แล้วก็บริเวณนู้นฮะออกสีเดียวกันเลย กลุ่มนู้นอีก2ลูกฮะ สรุปแล้วเจอลูกนี้แล้วฮะหนึ่งละที่จะทำน้ำได้ สำหรับน้ำฟักข้าวนะครับ